เอาละครับผมตอนนี้ Fortnite ได้ทำการอัปเดตซีซั่นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เข้าเกมมาอ๋อนี่ก็ประมาณว่าเงินที่ได้หมดจาก Fortnite นะครับ จะนำไปบริจาคให้ ยู เค นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สามเมษายนโอเค มามาดู Cinematic กัน น้องกบ อะไรอะ รถถัง มีรถถังด้วย รถบัส รถบัสมาขี่อย่างนี้ด้วยเหรอ ไอ โอ ครับ โหโคตรเท่เลย ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รถบัสยิงได้ กันหน้าครับ โอ้ Prowler ท่านนี้มี Prowler ด้วยครับ อะไรอ่ะ ปิดบิวเหรอ ฮะ บิวหาย ด็อกเตอร์สเวน สเตน ด็อกเตอร์สเวนมาด้วยนะครับ เปิดวง อะไรอ่ะ ว้าว that's crazy man Battle Pass ว้าว ด็อกเตอร์สเวนก็มาครับ อ่า นี่ผมได้ Battle Pass นะครับ จาก Fortnite Crew นะครับ เป็นสมาชิก Fortnite โอเค ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมารีวิวเป็นทีละอย่างนะ โอเค อย่างแรกครับ มีทัสกี้ สองจุดศูนย์ อันนี้อะไรอ่ะ มีร่ม pickaxe ขอฟังเสียงก่อนนะครับ ฟังไม่ได้เลยหรอ อันนี้มีกระเป๋าครับ มี banner โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกดูเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญแล้วกัน มี มีเลื่อยด้วยครับ pickaxe เป็นเลื่อยครับ นี่อะไรอ่ะ เป็น glider เป็น glider นี่ก็โอ้โหสไตล์ครับ เพราะซีซั่นนี้ดูเหมือนจะเป็นธีมสงครามครับ จาก trailer Cinematic และ tier สุดท้ายนะครับ tier ร้อยของซีซั่นนี้ก็คือด็อกเตอร์สเวนนั่นเอง หมอแปลของเรานั่นเองครับ ว้าว เปิดวงเวท ใช่เลย emote หมอแปลกของเราเอง ดาบสวยมาก เอาจริงว่าเนี่ย pickaxe สวยสุดเลย ด็อกเตอร์สเวนอ่านี่มีมีสมรัสไตล์ครับ ก็เป็นสีอย่างนี้นะ ถ้าลงหมอแปลกเพจที่เหลือยังไม่ปลดล็อกนะครับ มันก็ต้องรอ อันนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ครับ รูปทรงดาบ มีเปลี่ยนสี มีเปลี่ยนเสียงด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่าครับ ว่า gameplay ซีซั่นนี้เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะครับ map เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ สีแดงนี่น่าจะเป็นส่วนของ ไอ โอ นะครับ เดี๋ยวผมลงก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มีเกาะเพิ่มด้านล่างเหรอ รู้สึกว่าจะ regen เอง ห้าสิบ อย่างนี้ก็มีเกาะสองร้อยห้าสิบ อ่า ซึ่ง Fortnite อ่า อัปเดตอันนี้คือเขาห้ามบิวด้วยนะครับ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์มั้งนะครับ ตามเนื้อเรื่องก็พวก ไอ โอ มันเป็นคนปิดโหมดบิวอะนี่ครับระบบวิ่งใหม่ อย่างกับวิ่งชาร์จ โอ้โอ้ stamina หมด เสร็จไปหนึ่งครับ เสร็จไปสองครับ ว้าว เหมือนฆ่าแล้วเกาะจะรีหรือเปล่า ไอ้ Armor Wall หรือมันรีเอง อ๋อ มันจะรีเอง ดีเลย แต่ว่าเหมือนเป็นของทดแทนบิวอะยังไม่หมด เรียบร้อย ด้านบนมีอีก ไม่รู้ว่าเป็น ไอ โอ หรืออะไร เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนพวก ไอ โอ นี่เอง เมืองนี้รู้สึกว่านี่คือยาน คือยานนะครับ ทำอะไรตรงนั้นล่ะหนุ่ม คือการที่ Fortnite เอาบิวออกอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า Epic เขาคิดอะไรอยู่ สัปดาห์หนึ่ง เสียงยิงเกาะเปลี่ยนไปด้วยนะ ใช่ นั่นอะไรอะ รถถัง มีรถถัง แทบจะไม่ใช่ Fortnite แล้ว แทบจะเป็น Battlefield ละ เสร็จไปครับ นี่ เอ่อ Repair Torch Repair Torch นี่ก็คือที่ซ่อมรถถังนะครับ โอเค เฮ้ย มีอีกเหรอ เอ็งมาไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อนใช่ไหม เดี๋ยวไปจัดการมันนะครับ พิซซ่าไม่ละลืม ไอเกาะห้าสิบมานี่เกาะผมแทบไม่ลดเลยนะ คือที่เขายิงมาคือเข้าเกาะนี้หมดเลย เข้าไอเกาะเกาะพาสซีฟหมดเลย โล่อะไรมันจะโกงปานนั้น What What เลือดเลยเหลือเสียเลือดฟรี รู้สึกว่า Fortnite เพิ่มการปีนมาด้วยนะ ลองปีนดู เออเนี่ย มันจะโคตรจะ epic เลยฉันก็ดูดีก็เหมือนเขาพยายามที่จะเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆให้กับ Fortnite อยู่ตลอดเวลา ซึ่ง Epic Games เขาคงคิดไปแล้วล่ะว่าถ้ามันไม่ work เดี๋ยวผมก็ว่าเขาน่าจะเอาออกเรื่องไอ้การวิ่งกับไอ้เกาะเนี้ยนะรู้สึกว่ามันยัง ทำอะไรกันอะ ขอแจมหน่อยได้ไหม ผมไม่ใช่คน You not people You are not the people You are God พวกการทุบเฟอร์นิเจอร์นี่เราจะไม่ได้ material จากการทุบแล้วนะ เพราะถ้าได้ไปเราก็สร้างไม่ได้อยู่ดี นี่เหมือน เฮ้ย อันนี้คือบังเกอร์ ว้าว เลือดแปดร้อยด้วยนะ เป็นอะไรที่โคตรจะ crazy เลย ผมต้องระวัง ตกจากที่สูงผมต้องระวัง โอเค มีคนยิงผม เรียบร้อยครับ เองก็ยิงจังเลย เองก็ยิงจังเลยใจเย็น คนหรือบอทอะทำไมเขายืนนิ่งอย่างนั้นนะ เอ้า what บอทเหรอ บอทเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แปลกๆในซีซั่นนี้เลยคือผมไม่ชินกับการที่มันไม่มีบิวอะ มีใครคิดเหมือนผมปะว่าเขาก็ไม่ได้เอาบิวออกถาวรนะ เขาเอาแค่ ออกไปแค่เจ็ดวันมั้งเหมือนจะเป็นตามเรื่องอะขับรถไปต่อ รู้สึกว่ามันอ้างว้างเหลือเกิน อาจจะดูเป็นเพย์บอยแต่ใครจะรู้มีแค่เธอในใจอาจดูฉันตาลอยในควันมันลอย อะไรของกูอะไรของผม ของกูเนี่ย เจอ ว่าไงหนุ่ม What the นี่บอทหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่ามันเป็นบอทเลย นี่ผมอยู่ในเมืองแบบ What เอาเป็นว่า เราเมื่อกี้ลืมๆกันไปแล้วกัน เดี๋ยวเอ่อลงนี้ก็ได้ ผมรู้สึกแบบ แค้นอะอยากอยากแบบเล่นคืนอะไรเงี้ย คนไม่ค่อยจะน้อยเลยนะ เอาจริง แบบคนไม่น้อยเลย โอเค auto auto ผมได้ auto จะเอ๋ โอ้ปั๊มเราสามารถไล่โบสได้เลยนะฮะ เรามีเกาะที่มีเขามีให้อยู่แล้ว What ปลาอะไรอ่ะ ว้าว รู้สึกลืมว่าซองมันสับไม่ได้ ทำไมตัวผมนี่มันดูไม่เงินจ้านี่แบบอะไรอ่ะเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวหรอ นึกว่าใช้เนตเนตสีขาว เฮ้ย โอ้โห เสียงยิงมันเปลี่ยนใหม่ด้วยนะตรงนี้คืออะไรอ่ะ เจอคนอีกแล้วครับ ถ้าเรากดชิปวิ่งนี่จะมีการดีเลย์ยิงปืนด้วยนะ ใจเย็นไอ้หนุ่มให้พี่ปั๊มก่อนก่อนนะน้อง มา let's get it อ๋อนี่ครับมมีสลิงด้วย อ๋อขึ้นอย่างนี้ จ้างงานครับคนนี้ที่เรา ไปดี้ ไปดี้หรอไปดี้หรอ ไอ้พวกสิบอันนี้กลับมาด้วยนะ นายมีปั๊มม่วงด้วยหรอสไปดี้ก่อนไหนไม่ก็จะกี่ซีซั่นก็พัฒนานะห่างจากประเทศหนึ่งอยู่กี่ปีก็ไม่พัฒนา เฮ้ยคน ก็แตก เหมือนเขาจะดักลูกซองยิงผม ว้าว ใจเย็นสิหนุ่ม คนยิงมามีคนยิงมา ระเบิด <laughs> เอ้ยให้ ให้อีก ไม่ให้ได้ผมได้พักเลยเหรอ ว้าว ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับผมผม สุด Quality Player ครับเดินดัน ตกใจหมดครับ ยิงมาจากไหนอยู่ๆโผล่มาอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องพูดแบบนี้เว้ยแต่โตรูทาวเวอร์แบบสำเนียงญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
รู้รู้ไหม
<laughs> ต้องพูดสำเนียงญี่ปุ่น
อ๋อผมได้ยินผิด
ยิงผมเข้าหัวทุกเม็ดเลยครับ
โหตึงนะครับ
มันคมจังครับ
แต่ว่ายิงโดนบอลนะครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้ตัวเองเลยดีกว่า
ถ้าซาสึเกะมาไทยนี่ชอบเลยมีเนตรเยอะ ไม่ใช่เนตรวงแหวนนะ เนตรอะไรดม
เนตรนารี
โอ้
เอาทำไมซาสึเกะรักสันติแล้วเหรอ
ซาซาสุเกะซาสุเกะอยาก
ไม่แก้
อยาก
แค้นให้ family แล้วเหรอดอมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ซา
ซาสึเกะไปอยู่กับดอมเหรอ เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปแล้วจ้า
ครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโคตรเยอะ
กำลังยิงสนับสนุน
แอมโดนลุมแอมโดนลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามไปช่วยครับ
โอ้โหรถถังคนเดียวรถถังคันเดียวเอาคนคนเดียวไม่อยู่
เจ็บเจ็บก่อแตก จะตายจะตายจะตายมีคนจะตายเจ็บมาก
อู้
ซาสึเกะจะไปช่วยเดี๋ยวนี้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งต้องการความช่วยเหลือละ
ซาสึเกะจะ
โอ้
บางทีอาจจะส่องจากระยะไกลได้
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บเจ็บอยู่ เจ็บอยู่แสดงว่าไม่เจ็บ
ผมดาวไปแล้ว
มันชุบกัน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 
ก็
เดียวเลย
มันเอาเพื่อนเข้าไปในนั้นได้เหรอ
ไม่มาถ่าย
ล้มไปดิ
มา
ดาวครับดาวครับดาวโดยผมครับ
สวยครับซาสึเกะสวย เดี๋ยวตัวเดียวแล้วนาย้
โอ
มาแล้วสวยหมด
นั่นไงตายไปแล้วมันออกจากคันไปแล้วเฮล
เดอะเดอะล็อกก็ต้องพ่ายแพ้กับรถถังอิสบะอิสดาอิสพาวเวอร์
แป๊บนึงนะครับซาซาสุเกะยังไม่มีปืนดีๆเลยดูกับคน
ซาสึเกะไม่ใช่เน่ละ
ต้องปิด
ต่อไปถ้าเจอรถถังเห็นว่าเนี่ยอันนี้คืออะไรรีโมทกดเลยแบบแบบติดไปรถถังแล้วก็ให้ใครสักคนเพื่อนเราขับรถถังไปพีชีพ แล้วก็คอยกด
โอ้โหทำทำไมแผนแผนนี้ดูแย่จังครับ
ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
คนนั้นก็ต้องไม่ไม่ต้องเป็นใครที่ไหนเดี๋ยวล็อกเลยกำยำดีไปดม
โอ้โห เอารถคันอื่นที่ไม่ใช่รถถังไม่ได้เหรอรถถังมันช้า
เออใช่ใช่ใช่แปลรถที่เร็วแล้วก็พุ่งไปแล้วจารานิโม
ฟาส
โดมติดไปในรถแล้วใช่ไหม
อ่า ดูดิ
แล้วนายก็เอารีโมทไม่ เอารีโมทมาเอารีโมทมาเดี๋ยว
นี่นี่
ปา
เดี๋ยวจะเป็นคนกดให้ได้ม
ซาสุเกะเก
แล้วปลาเลยแล้วปลาเลย
า เออไป เดี๋ยวเตรียมกดให้
ซาสึเกะ
รถระเบิด ต้อง work กันแหละ ไม่ work ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละ
มีคนยิงกัน
โอเค
ตรงไหนตรงไหน
รถบรรทุกระเบิดมาแล้ว
แต่มันจะเป็นการพิชีพของนายนะเดี๋ยวล็อก
ใช่ใช่เอ้ยเจอคนแล้ว
ถ้าถ้าบอกให้กดแล้วบอกนะ เดี๋ยวรอดูว่าแผนนี้มันจะ work หรือเปล่า
กดเลย
กดเลยเหรอ
เอา
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะกับคลิป Fortnite Chapter สาม Season สองนะครับซึ่งก็ไม่ได้มงหรือไม่ได้ชนะนะฮะแต่ว่าเน้นเน้นมันไว้ก่อนก็สิ่งที่อยากจะพูดกับซีซั่นนี้ก็ก็สนุกนะ Fortnite ทำดีแต่ว่า ขาดเรื่องการบิวหรืออะไรไปหลายๆอย่างที่มันทำให้คนไม่ชิน แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแน่นอนแต่ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ